นี่ฉ่ำมาก ประทับใจ ไฟเซเลบหรือว่าไฟดารานี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าดูใสเนี่ย เป็นเพราะไฟรู้ไหมทุกคนนี่เอาให้ดู ไฟก็คือแบบ หน้าฉ่ำมาก ไฟอันนี้นะคะ ถ้าปิด นี่ ปิดหน้าเราก็มืดเลย เขาเรียกว่าไฟเซเลบหรือว่าไฟดารานี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ ดีมาก ใช้การชาร์จแบตเอา ก็จะมีตุ่มๆขึ้นตรงนี้ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เหลือเท่าไหร่ล่ะ ดูสิ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ชาร์จเลย โอ้ใช้ไปตั้งหลายรอบ เหลือตั้ง3จุด 3จุดจาก4จุด เนี่ย อันนี้คือไม่ได้ใช้ไฟนะ แสงห้องแบบสลัวๆ นี่ ฉ่ำมาก ประทับใจ พกพาง่าย พกพาสะดวกเพราะว่าอันเล็กแค่นี้เอง แต่อย่างนี้หลอดนะ ไม่ได้ คือถ้าเราอยากเห็นความแบบใต้ตาตัวเองอะว่าใต้ตาฉันลึกหรือเปล่าอะ ให้เอาไฟสาดจากด้านบนนะ ถ้าไฟสาดจากด้านบนแล้วเราเห็นเป็นเงาอะ แสดงว่าใต้ตาเราลึกแหละ ควรแก้ หรืออีกวิธีนึงนะ ก้มหน้า ก้มหน้าแล้วมองขึ้นข้างบนแล้วส่องกระจกนะ ถ้ามันเห็นเป็นเงาสามเหลี่ยมอะแสดงว่าลึกแล้ว อย่างของอังอะเริ่มแล้ว เริ่มมาแล้ว แต่ให้มันหายนิดนึงอะโอเค คือถ้าเต็มไปหน้าเราจะแบบ ล้น ไม่สวย ยิ้มแล้วตาปิด